สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลินเอลินก็นจะส่วนทุกคนไม่เห็ดเจลเข้าเปียกหรือว่านำหน้ามักเผ็ดเก็บไว้กินดนๆเลยเนาะทุกคนวิธีเห็ดจะเป็นไม่ได้นะคะกับปรุงมือเห็ดพร้อมๆกันเลยขั้นตอนเทปลีเ่ากบทิมซอยกระเทียมก่อนเนาะทุกคนซอยกระเทียมแล้วเรียบร้อยแล้วเอาใส่สามปะไวนะ้เนาะได้แล้วบันนี้เขาก็ทิมปรุงอามักเผ็ดพงเนาะมามองเอดิตเอลินกับใส่ซองมักเผ็ด แบบซีเลยเนาะมะเผ็ดพ้งตัวเผ็ดและบวบเผ็ดปะส้มกันแบบนี้เนาะตัวบวบเผ็ดมะมองเอลิทเอลินก็ใส่เป็นข้องเกาลี่เนาะแบบว่ามันบ่มมีความเผ็ดยั่งเลยทุกคนแล้วก็ปรุงรสซ่าใส่เกลือแป้งน,นัวเนาะทุกคนส่วนปะสมมะมองเอลิทเอลินก็จะเคี่ยนไว้ให้หน้าลิปเด้อใส่ทุกอย่างลงไปแล้วเขาก็คนคลุกเขาให้มันเข้ากันดีเลยทุกคนผู้ได้หมักเผ็ดไล่เผ็ดน้อยสามารถเพิ่มเติมได้อีกเนาะ ได้แล้วเขาก็พักปะไว้ไม่นี้เขาก็จีมาตั้งหม้อน,น้ำมันกันเลยเนาะใส่น้ำมันลงไปแล้วเขาก็เอากระเทียมลงไปทอดเลยทุกคนทอดกระเทียมให้เลื่องกอบเนาะถ้าวาเห็ดไหมเกินไปไมันก็จะคมเนาะให้มันได้เป็นซี่เลื่องทองกอบแล้วเขาก็เอาอกผักปะไว้เลยทุกคน ืัอนี้เขาก็จิป,ปะน้ำมันให้ฮอนฮอนเลยทุกคนให้ฮอนทื่อทีเลยเนาะแล้วเฮาก็จีเอามาทอ,อกใส่กับอ่ามักเผ็ดของเขาแบบนี้เลยเนาะทุกคนน้ำมันฮอนฮอนแล้วก็ทอ,อกลงไปเลยทองทอ,อกลงไปแล้วเฮาก็อ่าคนนะุณเนาะเอาไม้ไผ่ามาคุณคุณให้มักเผ็ดพุ่งของเขาเข้ากับน้ำมันตนฮอนฮอ,อนเลยเนาะคุณไปจนา น้ำมันข้เหามันดอบความเย็นลงในนึงแล้วเราก็จะใส่กระเทียมที่เราทอดก็โคไปซีลงไปแบบนี้นะทุกคนแล้วก็คนให้เข้ากันดีเลยใน,เใ,ในการที่เราปะให้ใน year, ้ำมันให้ฮอนิดนึงแล้วเราใส่กระเทียมลงไปมันก็จะเพิ่มอ่ามันก็จะเห็ดให้กระเทียมของวเหาคงขวมกอบอยู่ตลอดนะทุกคนเนาะแบบว่ากระเทียมของวเหานี้จะบนยอบเลยนะทุกคนถ้าเห็ดสูตรนี้และวิธีแบบข้อมามองเอลิทเอลินเนาะกระเทียมของเหาจะยังคงกอบอยู่ตลอดเลยนะทุกคนเนาะ แล้วก็บ,บคิ้วอีกเนาะทุกคนเนาะปะไว้ดุนสำเหนก็บอคิ้วเนาะถ้าเฮ็ดสูตรแบบนี้เนาะวันนี้เฮ็ดแล้วเราวันนี้เฮาก็จออะมามองเอดิทเอดินก็จะมาเฮ็ดเฟอร์เส้นร้อนกิ่นคูกับเนื้อเปื่อยแบบนี้เนาะทุกคนเนาะใส่เจลน้ำหน้ามักเผ็ดของเห่าลงไปแบบนี้ให้ทุกคนม่งเนาะว่าในการที่เฮดนะเจลน้ำหน้ามักเผ็ดแบบนี้ปะไว้กิน มันก็นจะสะดวกสบายง่ายในการปรุงแต่งอาหารพวกเหาเวลาเหาจะกินฟื้นกินข้าวซอยกินข้าวเปียกาสามารถเอาใส่ยังกินก็นได้หมดเลยเนาะนำหน้ามักเผ็ดแบบนี้สะดวกสบายในการปรุงแต่งในการาที่คนมักกินแบบนี้เนาะทุกคนเนาะน่าเสฟขนาดเลยเนาะทุกคนเนาะเวลาที่เห่ากินทึกกระเทียมเจียวเนาะ พดห้อมพอดแซบเลยทุกคนใส่ไปแบบนี้เนาะหมักเผ็ดน้อยเผ็ดไล่ใส่ไปตามใจหมักเลยทุกคนปรุงเอารสซ้ามันทึกปากทุกคนที่เห่ามักกินเลยเนาะแล้วเห่ากับใส่กากมูล,ลงไปเลยทุกคนแบอนี้แบบว่าฝืนยั่วเนาะทุกคนเนาะฝืนเส้นร้อนเนื้อเปืนะ่อยเนาะกินคู่กับนำหน้ามักเผ็ดแดงแบบนี้เนาะแดงสะใจบ่ทุกคนหมักน้อยมักไล่มักแดงสมใดก็ใส่ไปเลยเนาะ วันนี้เขากะเจมากกินไปพร้อมๆกันเลยทุกคนอืมเซฟค่ะทุกคนสะดวกสบายเนาะเวลาเห็ดหน้ามักเห็ดแบบซีใบกินคููกับฝื้อกินกับข้าวเปี้ยกกินกับย่งกระไดเลยเนาะแล้วเต่ตามคนมักนี่เนาะทุกคนเนาะอื แบบขักคนทุกคนก็ลองไปเฮ็ดกินเมือเดอ้อถ้าเฮ็ดสูตรแบบมะมองเอลิทเอลินก็จะคงขวมโกบขงกระเทียมเกี่ยวไว้ตลอดเลยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามะมองเอลิทเอลินเฮ็ดวิธีนี้ตลอดเลยทุกคนมะมองเอลิทเอลินก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นาอแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอวาอาเบียนโต